สวัสดีค่ะ 6 สิ่งที่ควรทำเพื่อป้องกันโควิด -19 มีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย ข้อที่ 1 ล้างมือบ่อยๆค่ะ อันนี้เราจะล้างด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ ข้อ 2 ไอจามใส่ต้นแขนด้านในค่ะ ข้อที่ 3 ห้ามใช้มือสัมผัสหน้านะคะ ข้อที่ 4 สวมหน้ากากอนามัยเสมอค่ะ ข้อ 5 เว้นระยะห่างจากผู้อื่นเพื่อความปลอดภัยค่ะ ข้อที่ 6 หยุดอยู่บ้านเพื่อลดการแพร่เชื้อหรือการรับเชื้อเพิ่มค่ะ ใส่ใจสักนิดแล้วชีวิตจะปลอดภัยจากโควิด -19 ค่ะ ขอบคุณที่มาจากกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย